สวัสดีครับ พี่น้องชาวคนใช้รถไททันทุกคนนะครับ วันนี้ทีมงาน NY-Service นะครับ จะมาสาธิตในการเปลี่ยนกรองแอร์รถยนต์ในรถ มิตซูบิชิ ไทรทันนะครับ ซึ่งหลักการเปลี่ยนไททัน ปาเจโร่ แลนเซอร์จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเปิดเก๊ะเก็บของออกมาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็บีบนะครับ ให้เก๊ะนั้นหล่นลงมานะครับ ตามรูปนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราใช้ไขควงนะครับ ไขควงทำการขันน็อตห้าตัวนะครับ ก็มีจุดนี้นะครับ ขันน็อตห้าตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ แล้วก็ตัวที่ห้านะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็จะมีกิ๊บล็อกอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ขันดันเข้าไปนะครับ เนี่ยครับปึ๊บ จากนั้นเราก็ถอดออกมานะครับ ตามรูปนะครับ กดลงไปนะครับปึ๊บนะครับ ตามรูป แล้วก็ดึงออกมานะครับ ติดนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆเพราะว่าของไททันนี้จะค่อนข้างจะฟิตนิดนึงนะครับนี่ครับปึ๊บ จากนั้นเมื่อเราแกะมาแล้วนะครับ จะเห็นช่องใส่ฟิลเตอร์แอร์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นรถที่ยังไม่ได้ติดตั้งมาก่อนนะครับ มันจะเป็นช่องตันนะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้คัตเตอร์ในการกรีดออกนะครับ จากนั้นก็จะต้องซื้อฝาปิดมานะครับ เพื่อปิดตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นการเป็นการใส่มาแล้วนะครับ แล้วก็ขันออกมานะครับ นี่ครับแล้วก็ แกะออกมานะครับ ก็จะเจอ ฟิลเตอร์แอร์นะครับเราก็ หยิบแล้วดันออกมานะครับ นี่ ครับอันนี้เป็นกรองแอร์ที่ผ่านการใช้งานมา ประมาณ สองหมื่น กิโลนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนนะครับเอาของ เบสฟิลเตอร์แอร์ใส่แทนนะครับ ซึ่งของเราจะเป็นผ้าไฟเบอร์สองชั้นคุณภาพสูงนะครับ กรองได้ละเอียด ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนนะครับ กรองระบายอากาศได้ดีไม่อัดลมนะครับ นี่ครับลักษณะ กรองตัวใหม่นะครับของเบสฟิลเตอร์ ซึ่ง ผลิตได้อย่างมาตรฐานนะครับ ผ้าไฟเบอร์อย่างดีนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปตามช่องตามเดิมนะครับ แบบนี้ใส่เข้าไป เพิ่มพอดีนะครับ จากนั้นก็เอาฝาปิด นะครับฝาปิดปิด เข้าที่เดิม แล้วก็ขันน็อตยึด ตามเดิม ฝาปิดทางเราก็มีจำหน่ายนะครับในราคา ฝาละห้าสิบบาทนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยก็ กรองของเรานะครับมีอายุการใช้งานยาวนาน หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น กิโลนะครับ หรือหกเดือนแล้วแต่สภาพแวดล้อมการใช้รถด้วยนะครับ ซึ่งลูกค้าทุกท่านสามารถ สั่งซื้อกับทางเราได้นะครับ เมื่อเราติดตั้งกรองแอร์เสร็จแล้วขันน็อตเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ทำการประกอบ ฝากลับไปแล้วก็ พี่ชักกลับเข้าที่เดิมนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนแอร์มิตซูบิชิไทรทันในครั้งนี้ครับ ขอขอบคุณครับ